หวาน
จ้า
อ้ายจับมือได้บ่
บ้า
แล้วกอดได้บ่ล่ะ
บ้า
แล้วซั่นหอมแก้มได้บ่
บ้า
ตกลงกูเฮ็ดอีหยังมึงบ่ได้เลยติ กูเป็นผู้บ่าวมึงเด้หวาน
แล้วมึงเป็นอัมพาตติ มีแต่เว้า บ่เห็นเฮ็ดจักเทื่อ
มื้อนี้บ่ว่างเด้อ สิไปหาจิตแพทย์ มีคนบอกว่าข้อยน่าฮักเป็นบ้าเลย
ถ้าอ้ายบ่โอนเงินมาให้หล้าใช้ หล้าสิแคปรูปแชทที่อ้ายเคยบอกคิดฮอดหล้า บอกฮักหล้าผู้เดียวไปให้เมียอ้ายเบิ่ง ฟ้าวโอนเงินมาเด้ออ้าย เดี๋ยวความลับอ้ายสิแตกเด้
พัน มึงได้เงินมาแต่ไส มื้อเช้านี่กูคือถาม คือว่าบ่มี
เฮ้ย กูสิเว้าสู่ฟังอีห่ามึง กูไปตั๋วนำผีบ้า
มึงไปตั๋วจั่งใดจั่งได้ของมัน
มันว่าคันให้มันเบิ่งส่งใน มันสิให้ 100
มึงเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
กูก็เปิดซิ่นโลดแหล้ว
มึงคือว่ามึงตั๋วเอาเงินมัน มึงคือเปิดซิ่นอยู่ซั่น
เอ้า ก็กูบ่ได้นุ่งส่งใน สมพื้นน้ำหนานบ่ บ่เห็นส่งในกูจ้อย
หน้าตาคือกบก็ยังสิคบซ้อน ข้อยบ่สะออนดอกคนคือเจ้า
นุ่น พอจะมีตังค์คืนพี่สัก 1,000 ไหมวะ
ไม่มีหรอกพี่ เงินที่หนูยืมพี่มา หนูไปซื้อหวยมาแล้ว
พี่ลำบากจริงๆ ช่วยคืนพี่หน่อยนะ
ทุกคนก็ลำบากทั้งนั้นแหละพี่ ไอตอนให้ยืมอะ ทำไมไม่คิด
โอ้ย พี่ขอแค่ 500 ก็ได้นุ่น
โธ่ พี่ก็หน้าด้านทวงเนาะ นิดๆหน่อยๆก็จะเอา
ได้ไหม
ให้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ครั้งหน้าไม่มีให้ทวงแล้วนะ
ขอบคุณนะ
ถึงฉันจะไม่ค่อยเต็มบาท แต่แม่ค้าในตลาดเรียกฉันว่าสุดสวย
ผ่านมาครึ่งปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีเด้ <laughs> ดีที่กูบ่ดับแนวก่อน มันสิสาหัสสากรรจ์อิหยังกะดอกกะเดี้ย โอ้
โอ้ย หนาวเด้เฒ่าเอ้ย
แม่นหยัง หนาวบ่
เออ หนาว ข้อยย่านข้อยบ่ยังนำเจ้าแล้วล่ะเฒ่า
โอ้ย อย่าว่าจังซั่น
เออ จังใดก็ให้ข้อยได้สารภาพความในใจของข้อยแหน่เถาะ เออ ก่อนที่ข้อยสิตายแหมเฒ่า
สารภาพหยังเดี๋ยวนี้หั่น มีหยังคาใจก็เว้ามา
อันเจ้าฮู้จักอีแป้งบ่
ฮู้จัก มันอยู่ข้างเฮือนเฮานี่
เออ มันเป็นลูกข้อยตั๊ว
เออ ข้อยฮู้อยู่
อันอีวาดอยู่คุ้มโรงเรียนนั่น มันก็เป็นลูกข้อย
ข้อยฮู้มาโดนแล้ว
เจ้าคือฮู้ ข้อยคือบ่เคยบอกเจ้าจักเทื่อ
ข้อยซอมเจ้าซุมื้ออยู่เฒ่า
ฮะ แสดงว่าเจ้าฮู้มาตลอดติ
ก็ย้อนข้อยฮู้แหละ ข้อยวางยาเจ้านี่
ฮะ วางยา
เออ